เอาชุดนี้นะชุดนี้นะ
อ่ะ อ่ะ
หนึ่งสองสามสี่สองสี่อ่ะ
ดูซิว่าจะร่วมใจไหม
อ่ะ เออพี่ขึ้นมาเลยหลังจากเปรียบมวยกันมาประมาณสองชั่วโมงครึ่ง
นี่ เอาสา สามแสนมาสามแสนดูดิว่าใครจะโดนใคร
แล้วนี่บัตรอะไรวะเนี่ย
กรรมการผู้ทรงเกียรตินะครับวันนี้ให้คะแนน
อันนี้มันก็มีนะเนี่ยแต่มันไปไหนไม่รู้เนี่ยพี่
นี่โยเมกซิตโคราชนะครับเป็นกรรมการวันนี้
นี่ถ่ายทอดสดนะถ่ายทอดสดนะ
ผมผมไม่เป็นเพราะว่าผมไม่ได้เสียอะไร
สองแสนห้าดิพี่
โอ้โหมันยังไม่ถึงไม่ต้องไปกดโอ้
โอ้โห
ยลีลาอยู่ฮันโอ้สองแสนห้าแล้วไง
อ่ะ
สองแสนสี่
สองแสนหนึ่ง
สองแสนเนี่ยเดี๋ยวซื้อเองมา
เฮ้ยมันเอาจริงเหรอ
ใกล้เคียงละ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ลงอีก
แม่งคนพิษโลกแม่งโคตรใจถึงเลยว่ะ
โอ้โหเมกสิทธิ์ก็เชียร์จ
สองแสนเนี่ยนะเนี่ยั
ง
แสนเก้าห้า
แสนเจ็ดแสนเจ็ด
โอ้โห
โอ้ยแค
เออ่ ดูดิใครจะลงดิ่งกว่ากัน
เออ
ให้แม่งรู้กันไปเลยแสนเจ็ด
โอ้ย
ใกล้ละใกล้ละ
เอาดิลงอีกคำหนึ่ง
พี่อย่าชวนผมเลย
ลงอีกคำหนึ่ง
ทำไมอ่ะ
จะลงมา
เฮ้ยมันตาผมไม่ใช่ตาพี่
ก็ลงมาอีกคำหนึ่งเออ
มันตาผมไม่ใช่ตาพี่เหงื่อออกมือแล้วมั้งว่าเนี่ย เหงื่อออกมือแล้วมั้ง
โอ้
จากสามแสนเหลือแสนเจ็ด
ดูมือดิดูมือดิ
เหงื่อแตกแล้วเนี่ย กูดูแล้วอ่ะโอเคมาผมซื้อเอง
อะไร
เอาเหรออ๋อรอบคุณรอบ
ยังดิมันทีผมอ่ะผมให้โอกาสพี่แล้วกันหนึ่งหกแปด
หนึ่ง
เอ
เออ
อหนึ่งหกแปดหกโลกซิ่ว
เออพี่ลงมาเลยพี่ลงมาเลย ลงมาเลย
หนึ่งหกห้ากลัวที่ไหนล่ะ
หนึ่งหกห้าเหรียญนี้ขายได้เท่าไหร่เนี่ย
เออ เดี๋ยวลองลองลงอีกคำหนึ่ง ลองลงอีกคำหนึ่ง
ใกล้เคียงเทียบไปเลยมีซิด
เออ
ว่า
ลอง
โดนเลย
เนี่ย
เออ
กิโลละพันเลย
มีซิดโดนเลย
ลองลงอีกคำหนึ่ง
เออ
เออ
เอาแสนหกสี่อ่ะพี่ไม่ซื้อผมซื้อละอ่ะ
เออ
เอออ่ะ อ่ะ
แสนหกสอง
แสนหก
โอ้ยแสนห้าแปด
แสนห้าเจ็ด
เออโอ้ย เอาตังค์กลับบ้านเนาะแสนห้าห้า
แสนห้าสอง
นี่
ไปแล้วเหรอ
ไม่ได้แล้วกูลงกว่านี้ทุนผมสองแสนกว่าสองแสนกว่าที่หมายกูลงไปกว่านี้นะกูโดนห้าหมื่นละโอ้โห
ใจแม่งไม่ถึงเนาะ
กูยอมยอมจ่ายเงินโอ้โห
ขายแสนห้าสอง
ยอมยอมยอม
แสนห้าสอง
ยอมพี่โลกนะ
โอ้โหโกชีวิต ลงกว่านี้ไม่ได้แล้ว เอ้าคุณกินตลับผมใบเดียวว่าเจ็ดหมื่นไปแล้วอะ
ได้นี่เอ้เดี๋ยวช่วยซับน้ำตาไปอันนี้มา
อันนี้ด้วยสามพันเนี่ย
ไอ้
มันหักนะ
อ่ะสามพันคู่นั่นเอาไปไป
ไหนอะ
มันหักนะ
อ่าหมื่นสามจบ
เอ อ เออไปไป
<laughs>